ข้อที่ ยี่สิบเก้า นะครับ บอกว่าในช่วงเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติ ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนมาโรงเรียนสายจำนวน ห้า คน ซึ่งเข้าแถวตามรูปนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เขาบอกว่าครูต้องการให้นักเรียนเข้าแถวตอนลึกเรียงลำดับความสูง โดยให้นักเรียนคนที่มีส่วนสูงน้อยที่สุดอยู่ข้างหน้านะครับ คนสูงที่สูงที่สุดอยู่ท้ายแถว โดยมีเงื่อนไขคือ นักเรียนแต่ละคนเปรียบเทียบความสูงของตนเองกับเพื่อนที่อยู่ข้างหน้า หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ หากพบว่าเพื่อนคนข้างหน้าสูงกว่าตนเอง นักเรียนคนนั้นจะสลับตำแหน่งกับนักเรียนคนข้างหน้าหนึ่งครั้ง จากสถานการณ์ดังกล่าว นักเรียนต้องสลับตำแหน่งอย่างน้อยสุดกี่ครั้งนะครับ อ่า ก็คือนักเรียน อ่า แต่ละคนจะเปรียบเทียบความสูงของเขานะครับ เสร็จปุ๊บ นะครับ อ่า เมื่อเปรียบเทียบได้แล้วนะครับ เขาก็จะ อ่า เลื่อนไปอยู่ด้านหน้านะครับ คนข้างหน้าที่สูงกว่าตนเองนั่นเองนะครับ อ่า นักเรียนคนนั้นจะสลับตำแหน่งกับคนข้างหน้าได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับ อ่า ทีนี้นะครับเราจะทำไงนะครับ ข้อนี้ อ่า คนแรกนะครับ คนแรกเนี่ยสูงอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อ่า คนที่สองนะครับ คนที่สอง หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ อ่า คนที่สามนะครับ อ่า คนที่สาม หนึ่งหกห้า นะครับ อ่า คนที่สี่นะครับ คนที่สี่ หนึ่งร้อยหกสิบ และคนที่ห้านะครับ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เดิมทีเนี่ยเขาเรียงกันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ลองมาสลับกันดูนะครับ อ่า สลับครั้งที่หนึ่งนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันนะครับ คนที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะสลับมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า อันนี้คือครั้งที่หนึ่งนะครับ อ่า ครั้งที่หนึ่งในการสลับ พอเราเรียงลำดับใหม่นะครับ เราก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้เราจะสลับครั้งที่สอง เราก็เทียบคนที่สองนะครับ ตรงนี้ก็ยัง อ่า สูงน้อยกว่า ตรงนี้อยู่นะครับ คนที่สามก็ยังสูงน้อยกว่าคนที่สองอยู่ ดังนั้นตรงนี้จะจัดเป็นการสลับครั้งที่สองใช่ไหมครับ เมื่อเราสลับครั้งที่สองเสร็จ เราก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย คนแรกสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่สองสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนที่สามสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนที่ สี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ คนที่ห้าสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บเราก็สลับครั้งต่อไปอีกนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ก็คือคนที่สี่นะครับ ตรงนี้ก็สลับมา อันนี้เป็นการสลับครั้งที่ ครั้งที่สามใช่ไหมครับ ครั้งที่สามตรงนี้ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คือคนที่หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ พอสลับมาก็จะเป็น อ่า หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ คนนี้ก็จะมาแทนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม ตอนนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็คนสุดท้ายยืนอยู่ที่เดิม หนึ่งร้อยแปดสิบ เหมือนเดิม นะครับ แล้วเราก็จะสลับอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือคน หนึ่งร้อยหกสิบ กับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เห็นไหมครับ อันนี้ยัง อ่า เรียงไม่ถูกนะครับ ตรงนี้ก็จะสลับมาเป็นครั้งที่ สี่ นะครับ เราก็ได้เป็นเรียงจากคนที่หนึ่งคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนที่สองคือ หนึ่งร้อยหกสิบ คนที่สามคือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ คนที่สี่คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ และคนที่ห้าคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็จะเกิดการเรียงลำดับความสูงจากน้อยไปมากนั่นเองนะครับ อ่า ดังนั้น ตรงนี้นะครับ ก็ สรุปว่าเราต้องเรียงลำดับจัดลำดับใหม่อย่างน้อยก็คือ สี่ ครั้งนั่นเองนะครับ ก็คือในข้อที่สามนะครับ ตาม ลำดับการเรียงที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันครับผม